ร์สิบเก้าหรือเบอร์อื่นๆนะครับ ตามแบบเครื่องของลูกค้าเลยนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรงนะครับ นี่นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยครับ นี่เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องให้ดูนะครับว่าเขาลงล็อกหรือเปล่านะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ ดูว่าลงล็อกหรือเปล่า ถ้าลงล็อกแล้ว หมุนตรงแล้ว หมุนกลมดีเป็นวงกลมไม่ใช่เป็นรูปไข่นะครับ บางทีเราใส่ไม่ตรงแล้วเขาจะเหวี่ยงนะครับ
ก็ควรระวัง
ข้อควรระวังนะครับสำคัญมากคือเวลาลูกค้าใส่ต้องใส่ให้ตรงใช่ไหมครับหลังจากใส่ให้ตรง เวลาเราจะเอากระปุกเอ็นตัวล่างเข้ามาใส่เนี่ยครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ ลูกค้าสังเกตดูเขาจะมีเขี้ยวอยู่สองด้านนะครับ ลูกค้าต้องใส่ให้ลงล็อกทั้งสองด้านนะครับ
ลูกค้าถามมาว่าจะส่งไปส่งเครื่องตัดหญ้าไปมาเลเซียยังไงครับ
โอ้มาเลนี่
เคยส่งเคยส่งไปแต่ลาวครับ
ยังไม่เคยส่งนะครับ เคยส่งไปแต่ลาวนะครับ เคยส่งไปแต่สปปลาว แต่ถ้ามาเลเนี่ย ถ้าลูกค้ามีญาตินะครับ มีญาติพี่น้องอยู่บริเวณชายแดนนะครับ ลูกค้าผมก็อาจจะส่งไปบ้านของญาติลูกค้าที่อยู่บริเวณชายแดน แล้วก็ลูกค้ามารับเครื่องจากบ้านญาติ แล้วก็เอาข้ามไปเองได้นะครับ เพราะลูกค้าหลายๆท่านทำแบบนั้นนะครับ ส่วนมากผมก็จะส่งไปเบตงนะครับ ส่งไปยะลา ส่งไปอะไรมั่งนะ นครศรีธรรมราชนะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราส่งมาหมดแล้วนะครับ เราสามารถส่งให้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปก็แบบนี้นะครับ วิธีการใช้เอ็นนะครับ ในกรณี เวลาเราใช้เอ็นในกรณีเอ็นขาดเอ็นหมดนะครับ เราแค่เร่งเครื่องแล้วลูกค้ากระแทกหัวลงไปกับพื้นนะครับ เร่งเครื่องแล้วกระแทก เอ็นเขาจะค่อยๆขยับออกมานะครับ นี่นะครับ เอ็นเขาจะค่อยๆขยับออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในกรณีเอ็นเขาออกมาเยอะเกิน เราต้องการเอาเอ็นกลับเข้าไป เราแค่หมุนหัวนะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ แล้วเขาจะดึงเอ็นกลับเข้าไปนะครับ อ้าวครับ ไม่เราทำไมมาติดกันอย่างนี้นะครับเอาแม่เหล็กเราดูดกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่หลุดก็ไม่หลุดแม่เหล็กก็แรงเหลือเกินนะครับ
ลูกค้าบอกว่าของผมสปริงหลุดหายตัวสปริงนี่มีขายนะครับ
มีขายครับผมสั่งได้นะครับ ลูกค้าทักแชทมาได้นะครับ เดี๋ยวเราตอบไปให้นะครับ
อะไรมีขาย
อะไรเราจัดให้ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ